มาทุกคนวันนี้เราไปเที่ยว จังหวัดราชบุรีกันนะครับ ไปเที่ยวภูพันตากัน นี่ก็เป็นเวลา2 โมงแล้วนะ ภูพันตาภูชมวิว อาทิตย์หน้าก็ไปภูหินล่องกล้า ช่วงนี้หาแต่ภูภูนู่นภูนี่ โอเค ไปกัน โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปตท.ของคนนะ ลมแรงมากทุกคน ก็แบบ หนาวเลยตอนนี้ แล้วเรามาแวะกินกาแฟกินอะไรกันที่เซเว่นหน่อย ปั๊มนี้ถือว่าปั๊มใหญ่ เป็นปั๊มที่ผมแวะประจำเหมือนกัน ถ้าคนไปเพชรลีลาดลีเนี่ย คนเยอะมากเลยว่าวันนี้เขาไปไหนกันวะเนี่ย อากาศเย็นๆอย่างนี้ก็เที่ยวกันเนาะ เส้นนี้มันจะเป็นเส้นลงใต้เลย ไปสู่หมายเลข ถนนหมายเลข 4เลยเนี่ย จากตรงนี้เลย มันหนาวจริงๆนะวันนี้สุดยอดเลย นี่สั่นเลยเนี่ยนั่งกินกาแฟ เราไปดูวิวกันที่ภูพันตานะครับทุกคน ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ เราจะไปดูคาเฟ่เนาะแต่จริงๆเราก็ไปบ่อยอยู่นะแต่หลังนี้ไม่ค่อยได้ไปก็นานพอสมควรก็ไปดูว่า คาเฟ่ที่เปิดใหม่ เป็นยังไงเนาะสวยหรือเปล่า โอ้โห ตัวเอง
เดี๋ยวก็ดูสถานการณ์เลย
ภูทันตา
ดอกไม้ด้วยค่ะทุกคน รู้ว่าเจอแต่คน
ว้าวว้าว เราจะตรงไหนวะเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภูพันตานะครับทุกคน เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งก่อนว่ามีที่นั่งหรือเปล่านะถ้าไม่มีที่นั่งก็เดี๋ยวเราก็ไปกันที่ ข้างหน้านี่เอานะ รถกำลังเข้ามากันเยอะแยะเลย นี่จะไปดูน่าจะมีที่นั่งอยู่นะโอ้แต่ที่จริงโคตรเย็นเลยว่ะ กลางคืนนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตร้องเพลงด้วยนะแต่กลางวันนี้ก็น่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวที่นั่งมีอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูตรงสวนดอกไม้ตรงนี้กันเขาถ่ายรูปอยู่ กำลังเข้ามากันเยอะมาก แต่รู้ว่าตอนนี้หนาวมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูชมวิวนะที่เห็นอยู่ขาวๆเราเคยมาพักอยู่ครั้งหนึ่งนะ ก็โอเคอ่ะที่นี่บรรยากาศมันดีไง แต่ก่อนหน้านี้ตรงนี้ผมมายังไม่กว้างขนาดนี้นะแต่ตอนนี้เขามี กระต๊อบตรงนี้เป็นบ้านพักหมดเลยนะดอกไม้สวยนะ แต่วันนี้ไม่มีหมอก ถ้ามาเช้ากว่านี้ก็น่าจะมีอยู่นะตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:30 นนะ นี่ดอกไม้สวยว่ะ ไล่ภูพันตาได้ตรงนี้ข้างล่างนั่นก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์นะ โอ้ส่วนดอกไม้มันอยู่ข้างล่างนั่นเยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ ที่นี่ก็สวยนะเนี่ย คนกลางเต็นท์เยอะเหมือนกันข้างล่างสวยมากเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสับปะรดนะ ใต้ภูพันตาก็อยู่ตรงนี้
ถ่ายมาให้ถึงพ่อภูด้วย ถ่ายมาเร็วถ่ายมานี่ถ่ายมานี่ถ่ายวีโอมา มาคุณเข้ามาถ่ายวิดีโอ
ไม่ไหวทุกคนทั้งหนาวทั้งคนเยอะนะ เดี๋ยวเราไปที่หุบผาป่าสนกันนะอยู่ตรงนี้เอง ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกสักนิดนึง ไม่ไหว วันนี้มามอเตอร์ไซค์ด้วยหนาวด้วย ตอนนี้หนาวมากทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภูผาป่าสนนะครับทุกคน ที่เมื่อกี้คนเยอะมากนะ ไม่ไหว ก็ที่นี่เป็นจุดกางเต็นท์นะ ที่นี่ก็คนเยอะแต่ว่าพื้นที่มันกว้างกว่าก็เลยกระจายอยู่ก็เลยมันไม่ได้ แออัดจุกอยู่ที่เดียวนะ ที่นี่ผมก็ผ่านไปผ่านมาแต่หลายครั้งแล้วนะไม่เคยแวะเลยนะ แต่ครั้งนี้ลองแวะดูนะ ก็สวยนะครับ โอ้โห ดูต้นสวนมันดิ ตรงลิงก์เนี่ย ที่นั่งข้างในนี้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คนที่มาพักที่นี่นะ ก็เป็น ที่กางเต็นท์เนาะ นี่อะไรวะเนี่ย คนมากางเต็นท์ข้างในนี่เยอะมาก ที่นี่จะดีนะเพราะว่ากางเต็นท์แล้วแบบว่า เช้ามาก็สามารถยังนั่งต่อได้เพราะว่ามัน แดดไม่ร้อนนะ ไปดูตรงริมน้ำตรงนี้นะสวยมากเลย ฝั่งนู้นก็สวยนะกว้างด้วย เฮ้ยรถนี่น่ารักเลย นี่ก็จะเป็นจุดเขากางเต็นท์เนาะ ดูตอนนี้หนาวมากเลย โอ้ สวยมากนะราชบุรีนี่ ช่วงนี้นะบรรยากาศก็ดีด้วย แต่หน้าฝนก็สวยนะ พูดถึงนะ โอ้ นี่ตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้นะอันนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์เหมือนกันนะครับ โอ้กางเต็นท์ตรงนี้คนเก่งเลยนะเนี่ย ก็จะมีที่นั่งเล่นด้วยนะสามารถลงไปนั่งเล่นตรงนี้ได้ ก็อาจจะพายเรือได้ด้วยนะมันมีเรือให้ด้วย ดูทุกคน สวยมากเลยว่ะ นี่ผมก็เคยมาครั้งแรกนะแต่ผมผ่านไปมาหลายครั้งอยู่ ตรงนี้ก็จะมีสำนักสงฆ์พุน้ำร้อน นะถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็น อะไรนะ ที่เขาไปแช่น้ำร้อนกันนะบ่งกระถิง น้ำพุร้อนบ่งกระถิงนะครับ สวยมาก สวยมากเลยทุกคน ที่นี่จะสวยกว่าเยอะนะเพราะว่าที่มันกว้างด้วย ไปเราไปดูตรงนี้กันนะ
เธอปล่อยลูก เร่งเลยนะ เออมันลื่นรองเท้ามันลื่น
ทางเดินเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าหน้าฝนก็อาจจะเละๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังดีเลยแหละ โอ้จากนี้มองไปสวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไปเลี้ยงอาหารป่าหรือยังไงนะ ไม่แน่ใจ ตรงนี้สวยมากเลย ตอนนั้นผมเคยเอามอเตอร์ไซค์ลงมาถ่ายน่าจะเป็นสวนฝั่งนู้นเลยนะ จะไปดูตรงนี้ดิใช่หรือเปล่า ฝั่งเพราะเราขับไปอีกหน่อยนึงก็จะมีที่ขับมอเตอร์ไซค์ลงมานะก็ สามารถขับมอเตอร์ไซค์ลงมาถ่ายรูปได้ ใช่ใช่น่าจะเป็นบริเวณแถวๆฝั่งนู้นแหละ โอ้สวยตรงนี้จะเป็นลานกว้างเลย โอ้ ไปหากาแฟกินกันดีกว่า ดูดิ จะมีที่นั่งหรือเปล่าเนี่ยเลย <laughs> แต่ที่เมื่อกี้ก็ดีอย่างนึงว่านั่งตากแดดได้เนาะ ช่วงอากาศเย็นๆก็แบบ มีที่นั่ง อันนี้เขามานั่งเขาเองไม่ใช่เหรอ อ๋อตัวของที่นี่นะ โอเค ดูดิ โอเคทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปหาร้านอาหารแล้วก็นั่งชิลๆกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราจะไปกันต่อนะครับทุกคน เราดูว่าเราจะไปแวะที่ไหนกันนะขากลับบ้านเรานะครับผมตอนนี้เราก็ ขับรถ ไปหาร้านอาหารที่เป็นวิวสวยๆอยู่นะครับทุกคน บรรยากาศดีวิวสวยสุดๆเลยนะครับทุกคน จังหวัดราชบุรีนะครับ เออ
เอาหมูชิ้นนะ
ข้าวผัดหมูชิ้นนั่นแหละไข่ดาว นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย สวยบรรยากาศดีนะ ลมเย็นเลยแหละแต่น้ำเยอะนะรู้สึกว่า ปกติมาน้ำไม่เคยเห็นสูงขนาดนี้นะตอนนี้คือน้ำเยอะนะเนี่ย โอ้โหสูงมากเสียวเลย ข้างหลังนี่สวยเนี่ยภูเขาฟูจิ ไปดูตรงประตูน้ำนี่ แต่จริงๆข้างบนนี้ก็ขึ้นไปได้นะเดี๋ยว ดูตรงนี้ก่อนดิ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูน้ำนะสมมุติว่าเขาเปิดน้ำตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวน้ำสูงมากเลยนะ ก็เขาก็มาขี่อะไรกันละเขาเรียกอะไรนะ ขี่สไลเดอร์กันละ เดี๋ยวไปดูก็ได้นะไปดูกัน แต่ลมแรงตอนนี้ลมแรงมาก มันก็จะมีทางเดินอยู่ประมาณนี้นะแต่มันรกมากนะปกติถ้ามันโล่งมันจะสวยกว่านี้นะ มันรกเลยอะ คนก็กินขนมกินอะไรก็ทิ้งไว้ตรงนี้ นี่ก็จะตรงนี้นะ เสียวเนาะสูงมากเลยดูดิ แต่ว่าน้ำสูงพอสมควร ดูจากประตูน้ำนี่แล้ว โอ้ประตูมันปิดแน่นมากเลยนะน้ำไม่ซึมเลยเนาะ สุดยอด โอเคเราจะไม่ขึ้นไปข้างบนนี่แล้วนะก็ ประมาณนี้นะทุกคนใครที่มาเที่ยวแถวๆราชบุรีก็สามารถแวะมาถ่ายรูปเช็คอินได้นะครับ ก็สวยอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี1212นะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยววัดกันนะ วัดอะไรที่มีพญานาค เพราะว่าเป็นทางผ่านพอดีแล้วก็ จะกลับบ้านเลยครับ สวยมุมนี้สวย สวยมาก สำนักสงฆ์หุบปะหังแม่เดินไปปะ
อย่าง
ของขายเยอะเลยอ่ะ โอ้โหลอตเตอรี่
อย่างที่
โอ้ลอตเตอรี่เยอะมากเลย มาซื้อลอตเตอรี่ป่ะ โอ้โหของขายเยอะเลยจริงๆนะ จะมีทั้งของสดของสุก
นั่นบนนั้นนะ
เยอะ หนึ่ง
สินค้าที่ของวางไว้ก็ห้ามนำมาขายอ๋อ
สามไข่ไก่ ไข่ไก่ที่ห้ามขาย
ตกใจเลย
โอ้พญานาคสวยมากเลยวะตัวเองดูดิ
โอ้สวยว่ะ
สวยมากว่ะ
นี่ไงหุบปะหัง
หุบปะหัง เนาะ เอาไปดูตรงนี้ก่อน
ยาก็นำ
ไปเราไปดูข้างบนนี้กัน คนเยอะมากเลยครับทุกคน เราไปดูตรงนี้กันก่อนนะ ตรงนี้สวยมากเลยครับทุกคน
ผ่านขึ้นด้านนู้นก็ได้ครับ ขึ้นบันไดนู้นก็ได้ครับ
เรามาทำบุญเราไม่เข้าเราก็ อ่ะเนี่ยมึงได้ทุนคืนแล้วไง
ได้ทุนคืนเลยไปแล้ว
สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เขาไป ทำบุญปิดทองกันนะครับทุกคน สวยมาก อ๋อเขาสามารถขึ้นไปข้างบนนั้นได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเจดีย์ ทำให้สวยนะเนี่ย เห็นไหม อ๋อ ตรงนี้ก็คือจะเป็น เจ้าแม่กวนอิมเนาะ เพราะว่าทำให้สวย อ๋อ เราสามารถอยู่ข้างบนนี่ชมวิวได้ นะ ตรงนี้หรือเปล่าที่เขาเข้าไป อ๋อ ตรงนี้เข้าไปได้นะ เนี่ยนี่มันจะเป็นถ้ำเข้าไปทะลุได้ข้างบน เข้าไปทางนี้แล้วก็ไปทะลุข้างหลังนั้นได้ อันนี้คือจะเป็นในถ้ำเนาะ เข้ามาได้ ก็มืดอยู่ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็มีอย่างแค่นี้สามารถทะลุไปถึงตรงเมื่อกี้ได้
อ๋อก็สวยดีนี่หว่า
เข้ามาดูได้ มีพญานาคอยู่นะข้างในนี่ มีพญานาคด้วย เนี่ยตรงนี้ก็จะมีอย่างนี้ ก็สุดตรงนี้เดี๋ยว ต้องไปอีกรูนึงให้จะทะลุตรงนั้นนะ นี่ต้องไปทางนี้ อ๋อ ตรงนี้ก็มีอีกองค์นึงนะพญานาค
เพื่อไปไหว้ขอพรพ่อปู่พญาวาสุกีนะครับ เพื่อเปิดทรัพย์ จุดที่3นะครับอยู่ตรงหน้าศาลานะเปลี่ยนไข่เข้าไปไหว้เหรียญหน้ากระบาดที่อยู่ในศาลา นะครับท่านออกมาแล้วนะครับจะให้พระอาจารย์เจิมมือนะก็ต่อแถวเข้าคิวนะครับทางด้านข้างศาลานะครับหรือจะให้ลูกศิษย์พระอาจารย์นะฮะก็อาจารย์เบิร์ดนะ
ตรงนี้ก็สวยว่ะทุกคน แต่ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ กำลังทำอยู่ อันนี้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งเนาะ อ๋อทางเข้าด้วย